วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับท็อปฟอร์มสุดๆ เอาชนะจีนไปได้ 3-2 เซตผงาดคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครับ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ลงสนามในรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติจีน เกมนี้ครับโค้ชด่วนส่งนักกีฬาที่ดีที่สุดลงสนามนำโดยพรพรรณเกิดปราด พิมพิชยาก๊กรัมย์ ทัดดาวนึกแจ้ง ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข โดยมีปิยนุชแป้นน้อยครับเป็นกัปตันทีม ส่วนตัวรับอิสระเป็นสุภัตราไพโรจน์ ในเซตแรกครับสาวไทยเอาชนะไปได้ก่อน 25-21 คะแนน ในเซตที่ 2 ครับจีนยกระดับเกมขึ้นมาได้ดี เรามาได้ถึง 5 เซตพอยต์ครับแต่ปิดไม่ลง โดนจีนไล่มาจนแต้มดิวครับ 24-24 สุดท้ายจีนพลิกเอาชนะไทยไปได้ครับในเซตนี้ 25-27 ในเซตที่ 3 ครับไทยทำคะแนนได้แบบยาวๆ เอาชนะไปได้ 25-19 คะแนน เซตที่ 4 ครับทีมจีนเอาชนะไทยไปได้บ้าง 25-20 มาเสมอกันที่ 2-2 เซตครับต้องไปเล่นในเซตตัดสิน โดยในเซตตัดสินครับสู้กันได้อย่างสูสี แต่ทีมจีนครับมีตีเสียเองในลูกสำคัญทำให้ไทยครับเอาชนะไปได้ 16-14 คะแนน สรุปครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมจีนไปได้ 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 20-25 และ 16-14 คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ครับต่อจากปี 2009 และปี 2013 ซึ่งในปีนั้นครับวอลเลย์บอลสาวไทยของเราก็เอาชนะทีมชาติจีนในนัดชิงชนะเลิศเช่นกัน โดยหลังเกมครับชัชชุอรได้บอกว่าวันนี้โคตรสนุกครับถึงจะกดดันมาก แต่พวกเราทุกคนก็ช่วยกันเล่นได้ดี ไม่ว่าใครจะมองว่าเป็นชุด A B C D ครับแชมป์ก็คือแชมป์ โดยในรางวัลส่วนตัวครับผู้เล่นของไทยนั้นคว้ามาได้ 3 รางวัล ทัดดาวนึกแจ้งครับตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยม พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์ยอดเยี่ยม ชัชชุอรโมกศรีครับได้รับรางวัล MVP ในรายการนี้ โดยที่วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับหลังจากที่เอาชนะทีมจีนไปได้ 3-2 เซต ได้คะแนนเพิ่มมาอีก 10.62 คะแนน แต่ยังอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลกกับคะแนน 210.94 คะแนน ก่อนที่เราจะไปฟัง comment ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โดยที่แฟนวอลเลย์บอลชาวจีนครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า แม้ว่าทีมเราจะพ่ายแพ้ แต่เราก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า พวกเขาเหล่านี้จะเป็นกำลังหลักของทีมชุดที่ 2 ของเรา ไม่มีความน่าละอายใด ๆ ในความพ่ายแพ้วันนี้ คอมเมนต์ชาวจีนคนต่อมาครับบอกว่า ไม่สำคัญว่าเราจะชนะและได้แชมป์เอเชียหรือไม่ แต่หลักๆแล้วนี่เป็นการโดนหักคะแนนครั้งยิ่งใหญ่เลยของทีมเรา ความคิดเห็นชาวจีนคนต่อมาครับบอกว่า ที่ไทยแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทีมไทยนั้นสามารถเอาชนะญี่ปุ่นมาได้เมื่อวานนี้ คอมเมนต์ชาวจีนคนต่อมาครับบอกว่า นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น เราต้องแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ที่มีส่วนสูงน้อยกว่าเราอย่างนั้นเหรอ ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ฉันได้ดูพวกเธอเล่นแล้วเหมือนมาทำภารกิจมากกว่า ซึ่งต่างจากสาวไทย ที่พวกเธอนั้นดูผ่อนคลายและมีความสุขอยู่ตลอดเวลา มันทำให้พวกเธอไม่กดดัน คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า ว้าววอลเลย์บอลหญิงไทยก้าวมาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ความคิดเห็นชาวจีนคนสุดท้ายครับได้บอกว่า เกมนี้คือการวางแผนสู้ที่ยอดเยี่ยม ไทยรู้ดีว่าจีนนั้นมีเกมรุกที่ดุดัน ดังนั้นพวกเขาจึงใส่ใจในรายละเอียดในการป้องกันที่สำคัญทีมไทยชุดนี้เก่งกว่าทีมของเรา จากนั้นครับเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนดูบ้างครับ หลังจากที่ไทยครับคว้าแชมป์เอเชียครั้งนี้ เริ่มกันที่ชาวเวียดนามครับได้บอกว่า ฉันหวังว่าในอนาคตเวียดนามของเราจะเล่นกันได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับไทยได้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามบอกว่า ต้องยอมรับในความพยายามของไทยจริงๆ ดูแล้วชัชชุอรและธนชาวันนี้เล่นได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับจากอินโดนีเซียได้บอกว่า สมกับการเป็นคู่ชิงชนะเลิศของเอเชียจริงๆ เล่นกันได้อย่างสนุกสูสีมากๆ มีความสุขแทนคนไทยด้วยจริงๆ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับไทย เธอทำได้แชมป์เอเชีย 2023 และครั้งที่ 3 ของพวกเขา ยอมรับตามตรงว่าตอนนี้ฉันก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลย ความคิดเห็นต่อมาครับจากเวียดนามบอกว่า ขอแสดงความนับถือในสปิริตของทีมชาติไทย สู้ให้ชาวอาเซียนได้เห็นแล้ว พวกเธอนั้นยอดเยี่ยมขนาดไหน ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาครับบอกว่าทีมไทยในรายการนี้เหนือกว่าจีนอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อมาครับจากอินโดนีเซียได้บอกว่า ถ้าไทยปิดเกมได้ในเซตที่ 2 ฉันคิดว่าไทยจะชนะ 3-0 เซตไปเลยด้วยซ้ำ ชาวเวียดนามคนต่อมาครับบอกว่า เวียดนามของเราไม่จำเป็นต้องเอาชนะไทยก็ได้ แต่ขอให้มีสปิริตในการแข่งขัน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม คอมเมนต์จากอินโดนีเซียอีกท่านหนึ่งครับได้บอกว่าในเซตที่ 2 นั้นฉันลุ้นมากๆ แต่ในเซตที่ 5 นั้นยิ่งลุ้นเข้าไปใหญ่ หัวใจฉันจะวาย อย่าทำแบบนี้อีกนะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมาครับบอกว่า สุดยอดไปเลย ตำนาน 5 เซตของสาวไทย แชมป์เอเชีย 2023 คอมเมนต์คนต่อมาครับจากฟิลิปปินส์ได้บอกว่า ทีมไทยนั้นต้องทำงานกันอย่างหนัก เพื่อการเป็นแชมป์เอเชียในวันนี้ พวกเธอทำได้ดีและเก่งมากๆ ยินดีกับแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ด้วย คอมเมนต์คนต่อมาครับจากอินโดนีเซียได้บอกว่า ไทยนั้นมีโอกาสปิดเกมได้ดีกว่าจีน แต่ก็พลาดโอกาสไปในเซตที่ 2 แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่พลาด และสามารถเอาชนะจีนไปได้ในที่สุด คอมเมนต์อินโดนีเซียอีกคนหนึ่งครับบอกว่าเป็นเกมที่แสนสนุกสูสีมาก ฉันขอยกให้แมตช์นี้เป็นที่สุด เกมที่ตื่นเต้นของปีนี้เลย ชาวฟิลิปปินส์อีกท่านหนึ่งครับบอกว่า ถึงฉันจะไม่ใช่เด็กๆแล้ว แต่ฉันก็กระโดดโลดเต้นเมื่อทีมไทยได้แชมป์รักพวกเธอจริงๆ ความคิดเห็นสุดท้ายครับจากฟิลิปปินส์บอกว่า นี่คือทีมชาติจีนเลยนะ ไม่ว่าจะผู้เล่นชุดไหนๆ ดีใจกับสาวไทยด้วยที่สามารถเอาชนะได้ แชมป์ปี 2023 เป็นของพวกเธอแล้ว ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกัน ถือเป็นแชมป์เอเชียในรอบ 10 ปี และเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ครับของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเรา ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ